สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ มื้อนี้ ส พาโชคกสิพาพี่พาน้องมาพบกับลูกชายปู่บ๋าหลุบครับ โค้งสุดท้ายครับมื้อนี้สรุปตัวเลขครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ ส พาโชคก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากมนทการผ้ารวยครับก็ต้องขอขอบคุณมนทการผ้ารวยมาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องก็ตาม ส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นได้ตัวเลขตัวใดครับตาม ส พาโชคมาครับ
เป็นพุ่มนะคะ เป็นพุ่มปูบาลูปเนาะค่ะ วันนี้แอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายจากปูนะคะ ก็ จะไปถามหนุ่มนอนหน้านะคะ ที่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นลูกหลานของปูเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า ต้องมาตามมือสุดท้ายนะคะ มือ ปลาปูเพิ่นจะมา เข้า ในฝัน ไห้บอนะคะ เพราะว่าตามแอดมาตามตั้งแต่ตองหวดเพิ่นยังบ่ทันได้ฝันนะคะ เพราะว่าตองหวดแต่ว่าก็ได้มาจุดธูปนะคะ จุดธูป ขอนะคะ จุดธูปเสียงท้ายเนาะค่ะ กะ ได้แปดห้านะคะแปดห้าห้าแปดนะคะแล้วก็เป็น ตัวเลขที่เห็นอยู่จอมปลวกเนาะค่ะ เป็น นี่เป็นตัวเลขที่แอดมา เย็นวันที่ วันที่หนึ่งเนาะค่ะ พอหวยออกปุ๊บก็มาขอตองวดเลยนะคะ ก็เห็นตัวเลขนะคะ เห็นตัวเลขอยู่จอมปลวกเนาะค่ะสามเจ็ดกับสามหกนะคะ และได้จุดธูปขอนะคะ จุดธูป ขอน้ำปูเนาะค่ะ ได้หาแปดนะคะ ได้หาแปดแปดหาเนาะค่ะ นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดผ้าไปถามนะคะ หนุ่มร้อนหน้าเพิ่นกะ ให้เพิ่นใส่เสื้อเนาะค่ะเพิ่นท่านได้ใส่เสื้อนะคะ เพิ่นกะอาบน้ำของกระเซ็ตค่ะ นี่ค่ะเพิ่นก็นอนอยู่หน้าเนี่ยค่ะ เมื่อนี้ก็มาตามโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ตามว่าปู่จะมาเข้าฝัน บอกในฝันบอเพราะว่า เพิ่นกะเคยที่เพิ่นได้โชคให้ให้โชคมากกะมาจาก ฝันแน่ปูเพิ่นมาบอกในฝันแน่แล้วกะมาขออยู่นี่ละค่ะอยู่ภูมิปูนี่เนาะค่ะ
มีปืนนี่ ปืนแล้วอยู่ทั้งคืน
ฝันบ่
บ่ฝันแล้วงูสิงโหนซ้ำแขนเพีย
งูสิงอีหลีงูอีหลีบ่
งูอีหลีเลยทั้งคืนแต่เป็นได้ไล่ลง
งูงูใหญ่ติ
โอ้ยผมก็ไล่ลงอ่ะเนาะ
โอ้เพิ่นมาอยู่ทั้งเพิ่นอยู่ทั้งเทิงนั่นบ่
ไปเด้อปูเนาะ เพิ่นอยู่ทั้งคืนพุ่นน่ะ
อยู่ทั้งเครือ
กดอยู่ทั้งคืนน่ะ เนี่ยทั้งคืนเนี่ย
อ๋อ
กดอยู่ในไอ้นั่นน่ะ
มันก็เล่นเล่นไล่เพิ่นไป
ถุงน่ะ เลยบอกว่าปูไปก้อนดอก
อ๋อ
ลูกย่านแล้วเนาะ
ขาเด็ดขาดด้วยหน้าตรงนี้
ลูกย่านแล้วเนาะ
อ๋อแต่ว่าบ่ขาเพิ่นมิตรไลบอกเพิ่นไปเนาะ
บอกเพิ่นไปเพิ่นก็ลงมานี่เด้
อ๋อ
ลงมาเนี่ย ก็มาเนี่ย พันรถซาเล้งคันเนี่ย
แน่บ่แม่นเลขอยู่รถซาเล้งบ่
พันรถซาเล้งคันนี้เพิ่นก็ขึ้นไปพุ่น
บ่เพิ่นพะ
ขึ้นไปพุ่นแล้วเกี่ยวมานี่
อืมแล้วก็เกี่ยวมาอั่นโพ่นนี่มาจอมปลวกนี่
มาพ่นเนี่ย เออ
หลายตัวเลยเด็กนี้มา
เอ้า
เพื่อนเจ้า
เอาเพิ่นมาเกี่ยวอยู่ซาเล้งโดนบ่
เพิ่นก็มาเกี่ยวมาพันแล้วนี่ละ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมนี่เพิ่นมาเพิ่นลงมาเพิ่นก็มาเกี่ยวอยู่รถมอไซค์ อยู่รถซาเล้งนะคะทะเบียนรถหนึ่งห้าค่ะ อหย่างคือสิ
มาเกี่ยว มาเกี่ยวอยู่บดนึงมันก็ขึ้นไปพุ่นไปต้นบกต้นพุ่น ต้นบกเทิงแล้วมันก็ลงมาหนี
อ๋อไปต้นบกพุ่นก้อนแล้วค่อยมา
เออ มาต้นพอกนี่มาพ่น
นี่ ไม่ ย่างมาบางนึงหันไม่เกียบและบ่ฮือเพิ่นขึ้นไปทั้งต้นไม้แล้วบุเนาะ
บ่เพิ่นโดนแล้ว ไปแต่บายพุ่นน่ะ
โอ้ตะบายละเตี้ย
อืมก็ได้โทรหายายลงมามึงเนี่ยรู้ว่าเป็นยานนี่อีหลี
ตัวใหญ่คักบ่ตัวประมาณซ้ำใด
ห่วย เขียนพี่แล้วสิงดงเนาะดำคือลือเนาะ
อืมสิงดงเตี้ยค่ะ แล้วอันฝันไปค่ะฝันไป
ฝันว่าเพิ่นเอาสร้างมาให้เก้าตัว
ต่างมาเก่าโตติ
กับมาเก็ดตัว มาให้เลี้ยง เอาไปลงนอนน้ำสร้างลงนอนน้ำบูดบูดอยู่เนาะแต่ว่ามาบ่ลง มากินแต่น้ำแต่ว่าหน้าเดินนี่สร้างเก้าตัวเต็มมัด สูงกว่าต้นต้นบกอีกสร้างนะ
สร้างเก้าโต
เออ
มาจากโตก่ะ
มาเก็ดตัว
สร้าง
มาได้ไปล่ามไปสาพุ่นนะ
สร้างเก้าโตมาเจ็ดโตอืม เก้าเจ็ดเลยบ่ค่ะ
ไม่จักแล้ว <laughs> ตีว่าเปลี่ยน
อืมตีจังไดละบานนี่
ตีว่าเปลี่ยน ก็ตีว่าเปลี่ยนเนาะเพิ่นก็บ่ให้ซื้อพร้อม กูก็ได้แต่ว่าเพิ่นจะเอาไปเลี้ยงม้าเลี้ยงสร้างว่าซั่น
อืม <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นอันจะให้เพิ่นเอามาสร้างมาให้เก้าโตว
แม่น
แล้วมามาให้เจ็ดโตวให้เลี้ยงให้มาเลี้ยง
ให้เลี้ยง มาล่องเลี้ยงมังกรว่าสั้น
เพิ่นว่า
มาล่องเลี้ยง
เพิ่นให้เอามาล่องเลี้ยง
เออเพิ่นก็ว่ามีมึงก็เลี้ยงเปลี่ยนอยู่ตัวว่าสั้น
กัน อืม
ไอ้ตะขอไอ้เขาเอื้อนหยังก็บักซับบักคดน่ะ
อ๋อขออันสร้างขนาด
ขอสร้างเขาเอื้อนหยังก็ บักซับบักคดบ่
บ่ บ่
ซับบักคดหรือหยังนั่นล่ะ
บ่รู้เอิ้นบ่เป็นหรอกค่ะ
เพิ่นก็มาห้อยไว้เถียงนี่นะให้นะ
อ๋อ
ห้อยมาห้อยไว้ มันตื่นกันมากก็เห็นงู
อืมตื่นขึ้นมาแล้วมาเห็นงู
งูสิงดงเนาะซ้ำแขนเพียเพีย มันจะโตน้อยแม่ต้ม
เห็นอีหลีแม่นว่างูน่ะบ่ได้ฝันแม่นบ่
งูอีหลีเดียวนี่ไม่ได้ฝันให้ตื่นขึ้นมาเอาดิบัดนี้แม่
ตื่นขึ้นมามาเห็นงูอีหลี
งูทั้งคือไปซ้ำแขนน่ะ ถ้าต้มใส่หม้อหนึ่งก็ได้สามหม้อพู้นแล้ว
อื
บัก
ม
สามสี่เมตรพู้นแล้วเนาะ
แต่ว่า ตอนนอนอยู่น่ะฝันเพิ่นเอาสร้างมาเก้าโตวมามาเจ็ดโตว
แมน แมน
ให้มาล่องเลี้ยงก่อน
แมน
แล้วบัดนี้พอหูเมียขึ้นมา ก็เห็นงูอยู่ทางคือ
เห็นงูอยู่ทั้งขีทั้งคืองูสิงดง
อืมแต่ว่าตอนเพิ่นลงมาเพิ่นลงมาเกี่ยวอยู่ไสก่อค่ะ
เกี่ยวอยู่ซาเลียงนี่แหละ
เกี่ยวอยู่ซาเล้ง
เพิ่นก็ลงมานี่เนาะเพิ่นบอกว่าปูลงมา ไปซาลูกย่านแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่บ่ซาเล้งคันนี้บ่
เพิ่นก็ นี่แหละคันเดียวละเพิ่นก็มาวนอยู่นี่เนาะเกี่ยววนอยู่เนี่ย
ปาด หนึ่งหานี่บ่
เกี่ยววนอยู่นี่เพิ่นก็ขึ้นไปพุ่นบัดนี้
ซาเล้งกับหนึ่งห้า แต่ว่าตอนมาขอตั้งแต่ตองวดได้แปดห้าห้าแปดเนาะค่ะที่จุดถูกขอ
แม่น
ตั้งแต่มาตองวดนะ
ตองงวด
แล้วกับบ่ได้ฝันเกี่ยวกับตัวเลขอันนี้เลยแม่นบ่ค่ะ
บัวบัวบัว นี่แหละนี่แหละหัวหัวจะมาฝันนี่แหละ
เอา ของกับฝันมื้อนี้โอ้มื้อเลขสิออกเลยตอนนี้ค่ะ
หัวตะมา มานอนเว้น ฉันนี่
ฝันยามมื้อเว้นพร้อม
คือจังไม่ได้นอนนี่แหละ
อืม
เป็นรับรับตื่นตื่นเป็น สลึมสลือเป็น ตื่นกันมากก็ไม่เห็นงูเนาะบัดนี้เอาซะดอก
ค่ะ เพิ่นก็มาเกี่ยวอยู่รถเนาะค่ะทะเบียนรถก็หนึ่งห้าตัวเดียวโดดๆนะคะ นี่ค่ะทะเบียนรถเพิ่นก็หนึ่งห้ามีซ้ำนี่เนาะค่ะ
แต่ว่ามึงคักๆเนี่ยเป็นหนึ่งแปดเด้อนั่นน่ะ
หืม
มึงไล่เนี่ย
เบิ่งลายไหน
นี่แหละเนี่ยมานั่งมึงอยู่เนี่ย
ไว้กับเบิ่งอยู่นี่เป็นหนึ่งห้าเด้ค่ะ
บอดีมานั่งมึงอยู่นี่
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเน้นเป็นหนึ่งแปดบัดนี้ เอา
เอาอีหลีนี่
เห็น
นั่งจ้องมาเนี่ยเอามามึงเนี่ยเอา
ว่าเป็นหนึ่งแปดติค่ะ
เออ มานั่งมึงเรื่องนี้นะ
เอา บ่แล้วก็เป็นหนึ่งห้าแล้วค่ะ เบิ่งยังไง
บ่แล้ว
อ๋อ
แล้วแต่ตาคนเนาะ
เอาเราเห็นเป็นหนึ่งแปดค่ะบานนี่ กับบ่เนี่ยเอ้าเลขกับบ่หลายโตเนาะค่ะ
เรียกว่าหลายดอกแต่ว่าจะถือว่าถือหรอก
ก็เพิ่นเอาน้ำเพิ่นน้ำเพราะว่าเพิ่นเห็น
แต่ว่าย่าน ย่านปูอยู่มือนี่ย่านข้างย่านเนี้ย
ย่านคักติ
เดี๋ยวไปเลี้ยงสร้างเลี้ยงม้าไว้นี่ไหม
เพิ่นสิเอาไปเลี้ยงสร้างเลี้ยงมาเพิ่นเลยเอาสร้างกับมามาให้ลองเลี้ยง
อืม ไม่ล่องเลี้ยง
พอหูเมียขึ้นมาก็มาเห็นงู
ไม่เห็นงู
เพิ่นเลยมาเกี่ยวอยู่รถคันนี้เนาะค่ะ เอาเดี๋ยวจะเขียนทะเบียนรถนะคะเพิ่มเติม แต่ว่าเพิ่นเอาสร้างมาเก้าโต
เอาโตมาเจ็ดโต
ฝัน
งูอยู่เทิงคือเถียงหน้าว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาสร้าง มาให้
งูตัวบักแง่น้องงูสิงโด่งตัวบักแง่ซ้ำแขนหนึ่งว่ามัน
ให้ เก้าตัว
สี่เมตรพุ่นแล้ว ว่ามันเพียซ้ำโอ่งหมดนี่แม่งูน่ะ
แล้วก็ ม้า
อีหลี
เจ็ดตัว
พันอุ้มปุ่มขึ้นเนาะ พันแม่แม่
แล้วก็
พันขึ้นนี่แม่
งู
ขึ้นพันพันแล้วเนาะ
งูเลื้อย
ก็เลยไล่มันลงมา ผมย่านแล้วเนาะ
เลื้อยมารถนะคะทะเบียนรถเนาะค่ะทะเบียนรถกับมีหนึ่งห้าแต่ว่านุ่มนอนหน้านี่เราเห็นหนึ่งแปดนะคะ
คุณแล้วนั่นนะคุณเห็นหนึ่งแปด
เราเดี๋ยวมาเราเห็นหนึ่งแปดก็เอ้า แต่ว่าเราเบิ่งจังไดก็เป็นหนึ่งห้าเนาะค่ะ เป็นนอนยามมื้อเว้น
เอากล้วยนอนกับนอนตัว แล้ว
นะคะทะเบียนรถที่โง่มาเรื่อยมานะคะหนึ่งห้านะคะแต่ว่าเพิ่น หนุ่มนอนหน้าเรานั่งอยู่จุดนั้นเราหันมาแล้วว่ามาเบิ้งบัดเสือมันเป็นหนึ่งแปดนะคะกะบ่แน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขกะบ่ได้หลายโตนะคะ แต่ตั้งแต่แอดมาตามตองวดเนาะค่ะ ตองวดนะคะ ก็เห็นอยู่จอมปลวกสามเจ็ดและสามหกนะคะ และเลขถูกที่จุดคอเนาะค่ะได้ห้าแปดนะคะห้าแปดนะคะแปดหาแอกกลับให้นะคะ และมือนี้นมน้อหน้าเพิ่นกับฝันค่ะฝันว่าเพิ่นเอาสร้างมาให้เก้าโตมาเจ็ดโตให้มาล่องเลี้ยงก่อนนะคะพอเพิ่นหูเมียขึ้นมาเพิ่นก็เห็นงูค่ะงูสิงใหญ่นะคะ อยู่ทั้งคือคือ หน้าเพิ่นนี่เนาะค่ะ อยู่ทั้งคือนะคะแล้วเพิ่นก็เลื่อยลงมาเลื่อยลงมาเกี่ยวอยู่ซาเล้งคันนี้นะคะ เกี่ยวมาอยู่ซาเล้งคันนี้เนาะค่ะ ทะเบียนรถนะคะกับหนึ่งห้าค่ะ แต่หนุ่มนั้นมาเราว่าเราเห็นเป็นหนึ่งแปดนะคะคันรถกับรถเล่านะคะ
บ้านเลขที่เถียงหน้าเนี่ยหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่
บ้านเลขที่แถงหน้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ติค่ะ
มันคือหลายตัว
<laughs> เอากับว่าสุเพิ่นฟังแต่ว่าบ่เขียนลงดอกค่ะ กับฟังไว้ฟังเอานะคะขันมาขันชอบก็จังคอยลงทุนนะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะค่ะ
แต่งวดนี้นี่ บอกกันเลยหนุ่มนอนหน้านี่ตีไปเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดกับเพราะว่า สร้างเก้ามาเจ็ดกับเป็นเก้าเจ็ดรถเนาะค่ะ
มักมักเก้าเจ็ดนี่
โอ้มักมักตัวไหนก่อนค่ะ
มักเก้าเจ็ด
มักเก้าเจ็ด นะคะเรามักเก้าเจ็ดนะคะ สร้างเก้าโต มาเจ็ดโตก็เป็นเก้าเจ็ดเลยนะคะ ตีง่ายๆไม่ต้องไปตีหลายไปสั่นแล้วว่า
แต่ว่า บ่ได้ซื้อดอก
อ๋อมักบอกความมักเนาะค่ะ
บ่ได้ซื้อกูบ่ได้ซื้อ
ค่ะ ค่ะ แต่หนุ่มหน้าหน้าแล้วก็มั่นใจฟันธงเก้าเจ็ดนะคะ ตัวที่เรามักกะสร้างก็เป็นเก้ามากก็เป็นเจ็ดตัวที่เรามักเราก็มักเก้าเจ็ดนะคะ มั่นใจฟันธงเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ อยู่ที่ภูมิปูบาลุปนะคะ ทางช่องเนาะค่ะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ผิดถูกกายาวากันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามักถ้าชอบเนาะค่ะกะ เก็บไว้พิจารณานะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ